สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่
สวัสดีคร
เมาส์
ะ
ับ
มันบันเทิงวันนี้โอ้โหมีแขกรับเชิญที่เราเมาส์เขาตลอดเวลา Nadech และน้องมิวค่ะสวัสดี
ครับสวัสดี
สวัสดี
ค่ะ
ครับ
ค่ะ
แหมเต้นเข้ามาชอ
จะได้แบบว่าหายตื่นเต้นนะฮะนะ
เออค่ะ
อืม
ค่ะ ตื่นเต้นจนตด
<laughs>
ตื่นเต้นจนตดใส่พวกเราค่ะ
โอ้ยตายแล้ว
ดีดีที่อยาก
ตดใส่ตดใส่ไม่พอค่ะ แชร์ด้วยค่ะ
นี่ไง
ตัด
Sharing is caring
พระเอกของคุณนะคะอยากให้ทีวีบ้านคุณมีกลิ่นเหลือเกินค่ะ จะได้ช่วยช่วยกันแชร์กันไปนะคะสองคนนี้จะมาตามรักคืนใจ
ครับผม
ค่ะ
คุณจะ on air แล้วเนาะ
ใช่ครับวันที่แปดธันวานี้
ใช
อ่า
นะครับผม
่จันทร์อังคารค่ะ
on แล้วต่อไปนี้แล้วนะ
อืม
ถูกต้องค่ะ
ครับ
อ่ะก่อนที่เดี๋ยวจะไปคุยกันเรื่องละครวันนี้คุณมาแจกลายเซ็นปฏิทินด้วย
ใช่ครับผมก็วันนี้เป็นวันแรกครับเรายังมีอีกวันพรุ่งนี้
อ่า
แล้วก็วันพฤหัส
พฤหัสอีก
พี่มิวก็มาวันพฤหัส
มิวมาวันพฤหัสค่ะ มาเจอกัน
อ่า
เอาคุณไปเรียกเขาพี่เชียว
ได้ค่ะ ก็เป็นพี่ค่ะแต่ว่านี่ก็ไม่ยอมเป็นน้องค่ะ
เน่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 
ก็ยังเรียกพี่แบร์
นี่ไง
เราก็เรียกพี่เขากลับ
อ่าดิฉันก็เรียกพี่ Nadech เหมือนกันนะคะ
ครับผม
ในวงการเราก็ชิงเรียกพี่กันไว้ก่อน
ใช่ค่ะ
ครับ
เอาไปดูบรรยากาศการเซ็นปฏิทินของคุณในวันนี้คุณมาตั้งแต่กี่โมงนะ
ผมมาประมาณสักสิบเอ็ดโมงกว่าครับผม
โอ้โหแต่รู้ไหมแฟนแฟนที่มันรอคุณรู้ไหมมาตั้งแต่ตีห้ากว่า
ถูกต้องฮะ อันนี้เรื่องจริงเลย
เออ โอ้โหใครเป็นคนมาตั้งแต่คนแรกเอาไปดูบรรยากาศกันค่ะป่ะ
ครับ
นี่คุณคะ
โอ
คือเราจะบอกเลยว่าโอ้โหเยอะมากถ้าสมมติมีการเรียงต่อแถวนะจะบอกเลยว่าไปถึงท่าเรือคลองเตยอ่ะจริงๆแล้วคุณดูอะไรแต่ละคนมากันสิบสามชีวิตค่ะคุณ
้
ครับ
แต่คู่จิ้นที่ทำให้ฟินเวอร์นี่ อะไรอะไรอะอะไร
อ่า
คุณคุณคุณอยู่ในเหตุการณ์ไหมคุณอยู่ไหม
ไม่อยู่นี่ยังไม่มาครับผมครับ
เหรอ อ๋อเขาทำตัดหน้าคุณเลยอย่างนี้ อยู่ดีๆทำไมเขาต้องมีการสวม
นี่ใบฟง
แฟนคลับยิก
ป้ายไฟ
ใบไฟมาหมดเลย
แน่น
อันนี้คือแกคุณโทรแทงหวยเหรอคะหรืออะไรคะ
<laughs> ไม่ใช่อ่า
ทำไมคุณไม่นั่งใกล้ยาย่า
เพราะว่าเขาเรียงตามนี่ครับเรียงเรียงตามการเซ็นครับ จะได้จะได้สะดวกง่ายแล้วก็รวดเร็วด้วย
อ๋อ ใครถ่ายหน้าเดียวกับใครก็อยู่ด้วยกัน
ใช่ต้องเป็นอย่างนั้นเพราะว่า
อ๋อจะได้เปิดมาแล้วเจอเลย
เพราะว่าตอนที่ผมออกมามาถ่ายรายการสีสันเนี่ย
อ่า
ยังคิวที่ยังไม่ถึงสองร้อยเลยนะ จริงๆมีคิวยาวกว่านั้นอีกนะครับนี่แค่วันแรกนะฮะจริงๆแล้ว
เออเออ เออเหรอเหรอเหรอ โอ้โห
ต้องมากันเยอะๆมากันเยอะๆรับรองว่าได้ลายเซ็นทุกคนเลยเกือบทุก
นี่
ใช่
คนเลย
เคน
ต้องมาทุกวันเลยนะ
อืม
เจมส์
ครับมาทุกวันเลยนะฮะ
อาเล็กเมื่อกี้อาร์ตพศุตม์เหมือนเกาหลีมากนะเมื่อกี้นี้นะเพราะเขารู้ว่ามาเจอพวกคุณไงเขาเลยทำตัวเด็กเลยจริงๆอาร์ตพศุตม์ตัวนี้เป็นเกาหลีมากคุณคุณจำได้ไหมคุณคอกะได้ไหมคุณเซ็นไปทั้งหมดกี่อันน่ะ
ครับ เอ่อจริงๆจะมีเลขเรียงเป็นชุดนะครับตั้งแต่หนึ่งตอนที่ผมเซ็นเนี่ยหนึ่งถึงประมาณสอง
เออเออ
สองร้อยนะครับแต่ว่าชุดหนึ่งเนี่ยมีประมาณ
อ่ะ
สิบเล่ม
สิบเล่ม
อ๋อ
ยี่สิบเล่มสามสิบเล่มปฏิทิน
อืม
คุณคะคุณเซ็นเกือบหมื่นนะคะคุณ
ครับ
โอ้โหตายมือหงิกไหมคะโอ้พอแล้วมั้งรูปนี้โอ้ย
อ่า
แล้วทำไมคุณไม่มีการโชว์อะไรอย่างนี้กับยาย่าอะไรอย่างนี้บ้างเหรอคะคุณ
ผมมาที่หลังมาที่หลังครับผมมาที่หลัง
อ๋อเหรอโหมาทีหลังนะเป็นเรานะ
โอ
ปะโถ
้ย
เอ้ยแต่น้องมิวจะมาวันมาเลิน
วันพฤหัสถูกต้องค่ะ
มากับใครบ้างอะจำได้ไหมไม่รู้ไหม
มีพี่ป๊อป
อ๋อมากับโป๊ก
ใช่
เออ
อ๋อ
มีเจมส์จิเบลล่า
เออ โอ้ย
ครับ
เหรอเหรอ
พี่พลอยเชอร์มานด้วยน้ำตาล
เอออุ้ยวันคุณก็แซบ
เดียน่า
เออ
ใช่ค่ะหลายคน
อ่ะเพราะฉะนั้นคุณมาให้ได้ทุกวันเถอะแล้วคุณก็เตรียมปฏิทินมาคุณจะได้ลายเซ็นครบ
ถูกต้องได้ลายเซ็นครบ
นี่ไงนี่ไง
ครับถ้าสมมติว่ามาแล้วไม่ได้ลายเซ็นก็ถ่ายรูปก็ได้อะไรอย่างนี้นะเออ
อ่า โอเค อุ้ยตายฟินกันทุกคน
และ
อ่ะ
อย่างวันนี้นี่มีทั้งทั้งชาวอินโดนีเซียก็มา
เหรอ
โอ้โห
พม่านะครับผมบางคนมาจากจีนก็มี
จริงก็ป่ะ แล้วคุณรู้ได้ไงคุณ
โอ้
เขาเขาเขาถือป้ายครับเขาถือป้ายเขามามามากันเยอะมาจากสุราษฎร์
คุยกับเขาเหรอ เหรอ
หืม
มาจากโอ้ยต่างจังหวัดเยอะเลยครับแม่ฮ่องสอนก็มาอะไรก็ขอบคุณ
โอ้
อ๋อ
มากๆขอบคุณ
นี่เราเปิด เอ อี ซี ดาราเราก็ไป
ครับ
เอ ซี เหมือนกัน
แมนแล้ว
เดี๋ยวสิอินโดนีเซียแม่นแล้วอะไรเราไม่ใช่ไหมพรุ่งนี้จะมีเคนธีรเดชแอนทองผสมเกรทวรินทร์บอมชนินมิ้นท์ชลิดาแมทพิรณีท็อปจรนพรีมพริเซียกู๊ดบอยปกรณ์
เรียกว่ามาทุกวันเถอะนะ
อืม
เออ
ใช
ฮะเพราะว่าเราก็อยากจะเจอทุกๆคนเหมือนกัน
่ คุ้ม
นะ
ถูกต้องค่ะ
ครับ
อ่ะต่อจากเรื่องเซ็นปฏิทินคุณคะโอ้โหตายนี่กฐินคุณกับยาย่า
ช่วงนี้หน้าบุญหน้ากฐินครับผม
ได้ไหม คุณได้ไปสองล้าน
สองล้านครับ
วันก่อนยา
โอ้
อนุโมทนา
ย่าคิมเบอร์รี่ได้ไปแปด
แปด
แปดล้าน
ล้าน
ล้าน
แล้วล่าสุด
หมอกล้อง
เท่าไหร่ครับ
สิบล้าน
โอสาธุ
โอ้
คุณคะถ้าออกข่าวไปเรื่อยดิฉันว่าต้องมีร้อยล้านวันหนึ่งอะ
สาธุค่ะ
<laughs>
ดาราทำบุญกันขนาดนี้นี่หมอกล้องเขาก็ไปเชียงรายค่ะคุณ
อืม ครับ
ยอดรวมสิบล้านดูเขาเคร่งมากนะคะเคร่งมาก
หลับอยู่ป่ะครับอ๋อไม่ใช่นะอ๋อไม่ได้หลับโอเค
มันก็เออนี่ไงคะคุณ เขาร่วมใจกันสร้างพระสมเด็จองค์ปฐมถวายสำนักสงฆ์เทพนิมิตหลวงพ่อไพบูลย์มังคโลค่ะคุณแล้วก็กะว่าจะสร้างพระอีกห้าองค์ให้ครบหกองค์นะคะได้ยินข่าวว่าเออละครไม่เดินบทไม่เสร็จตอนนี้ทำบุญหนักมากค่ะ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 
ก็เขาโอ้โหเงินแทนผู้จัดแล้วนะ
อ่ะใช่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 
ฮะ
แรงตะวันนะคะก็ขอให้ราบรื่นนะคะหมอกล้องทำบุญหนักๆไปเลยนะคะคุณดีดีอ่ะมาถึงเรื่องคุณนี่รู้ไหมเราเล่าข่าวเรื่องคุณแบบจะบวชขอขมาบวชเรื่องท่องบทโอ้โหมากมาย
ครับ ครับ ครับ
และตอนนี้ขอขมาครบยังเนี่ยเดินสาย
ขอเข้ามาปิดจ็อบแล้วครับ
ปิดแล้วนะ
ปิดจ็อบ
ครับผมก็เรียกว่าเป็นจ็อบครับก็ไล่มาตั้งแต่ญาติที่ขอนแก่นมาที่กรุงเทพมาผู้ใหญ่อะไรเงี้ยครับผมเ
เออ อ่า อ่า
อื
รีย
มาล่าสุด
ม
บร้อย
ก็มาที่ช่องแล้วก็นี่มีพี่แหม่มทิติมาเพราะคุณถ่าย
อันนี้ที่โคคอนครับ
คุณคุณถ่ายละครเมื่อวานนี้หรอหรือว่าไหน
ประมาณสักสามวันที่แล้วครับผม
อ๋อ
ใช่
ก็เลยทั้งคาชุดนี้เลย
ครับผม
แล้วก็ขอขมาทั้งคาชุดเลย
ขอเข้ามาพี่แหม่มกับพี่หนุ่ม
โอ้โอเค
ฮะ
อ่ะ
อืม
ดีเอ้ยวันได้ข่าววันแรกๆคุณก็บู๊อย่างนี้เลยเหรอ
เออนี่นี่เปิดสี่คิวแรกครับผมเป็นบู๊ทั้งทั้งหมดเลย
เออ อ่า
ใช่หลังจากที่บวชเสร็จแล้วเนี่ยก็จะไปไล่ถ่ายของของนางเอกก่อนถ่ายของย่าก่อนแล้วก็รอคิ้วรอผมขึ้นแล้วค่อยปฏิปต่อกลับมาถ่ายครับ
อ่า กลับมาถ่ายคุณ
อืม
ผม
อ่าโอเคตอนนี้บทบทสวดอะไรทุกอย่างคุณเรียบร้อย
ก็พอพอไปได้อยู่ครับ
เออ
ก็พยายามท่องบ่อยๆอะไรเงี้ย
อ่าเรื่องกลัวผีนี่พี่แบงคุณกลัวผีค่ะคุณ
ครับ
ครับ
ค่ะ
เราไม่ใช่
เลิกอ่านข่าวค่ะ คุณคะคุณก็ต้องละวางในการ
เขา
โอเค
แซวพี่
เคยเจอ
โอเค
เชื้อนะคะแหมแหม แล้วคุณยังไงตอนนี้สวดมนต์คุณยังไงเพราะบอกว่าอะไรนะต้องสวดแบบเปิดไฟ
ก็ก็เปิดไฟต้องจะได้เห็นไงตัวหนังสือใช่ไหมอ่านไฟมืดๆก็เสียสายตา
เออเออ เออ อ้าวคุณไม่กลัวเราเปิดไฟเห็นชัดๆจะๆเลยอย่างเงี้ย
อืม
ไม่สิครับผมอะไรที่มันสว่างแล้วจะไม่มีอะไรเข้ามา
อ๋อเหรอ อ๋อ
อ๋อ
ใช่ไหมถ้าเราพบกับทางสว่างแล้วมันจะมีแต่สิ่งดีเข้ามา
เหรอเออ เออ อ๋อถ้ามืดๆจะมา
ครับผมผมว่ามาแล้วแหละตอนนี้เนี่ย
นี่ไง ใช่สิไม่ได้สวยเป็นยาย่า
แซวเล่นฮะ
อื
ดิอื
อ๋อ
ม
มแต่ยาย่าไปแน่นอน
ก็ครับไปครับจริงๆเราก็เราก็ใครใครสะดวกก็เราเรียนเชิญทั้งหมดเลยครับผมใช่
เออ เออพี่มิวไปไหมพี่มิว
พี่มิวเดี๋ยวต้องลองดูก่อนนะคะ
ครับได้เลยครับไม่
อืมอืม
อ๋อพี่มิวร่วมร่วมทำบุญกับ
เป็นไรครับ ทำ
นะ
พี่แบบไปเรียบร้อยแล้วค่ะ
ไปแล้วที่ไปแบบร่วมบวช
อนุโมทนาอ่ะ
ใช่
พระ
มาถึงละครของคุณตามรักคืนใจจะ on air วันที่ประมาณแปดธันวาคม
แปด ครับผม
นะต่อจากล็อตนี้คือสะใภ้เจ้าเนี่ยจะต่อนี้ละ
ถูกต้อง
ครับ
อ่ะคุณเล่าเรื่องไหนละครคุณซิว่าเป็นยังไง
ใช่ค่ะ
ก็เป็นเป็นเรื่องราวที่มีหลายๆรสชาตินะครับผม
อ่าอ่าอ่า
ใช่
จริงๆแล้ว based on นะครับ โรแมนติกดราม่า
โรแมนติกดราม่า
อ่า
แต่ดูไปไปดูมาจะดูเป็นแอคชั่นทั้งหมดเลย
มีมีบูเยอะเหมือนกันนะ
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยมันขนาดนี้เลยเหรอตัว
ก็ไม่รู้ เออ บูเยอะ
ใช่
ฉุดกระชากลากถู
ครับ
บูเยอะเหมือนกันค่ะ
อย่างนี้เลยเหรอ
ครับนี่นี่เป็นตอนแรกนะครับตอนแรกของเรื่องเลย
อย่างนี้เลยเหรอ
นี่คือเจอกันครั้งแรกค่ะ
ใช่ครับ
คุณก็ลากกันขนาดนี้แล้วคุณต้องไป
ก็ลากโดนลากขนาดนี้แล้วค่ะเจอกัน
คุณต้องไปถ่าย
คือผม
ครั้งแรก
ป่าไหนบ้างเนี่ย
กำลัง อันนี้ถ่ายหลายป่ามากนะครับ
เหรอเหรอแต่ไม่มีป่าเดียวกันนะไม่เอา
อ่า
โอ๊ย
ไม่เอา
ไม่ไม่มี
แต่ป่าต่างกันเออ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 ไม่มีนะ
ไม่มีไม่มีไม่มีครับ ในเรื่องก็จะเป็นไร่ของในสิงห์แล้วก็ในสิงห์ก็จะเป็นคนที่แบบว่าคอยมาต่อกรกับพวกค้าไม้เถื่อนอะไรเงี้ย
เออ เออเออ
ใช่
วันหนึ่งก็ไปเจอหนูนา
วันหนึ่งหนูนาไปตามหาพ่อค่ะแล้วพ่อดัน
ครับ
อ๋อ
ไปทำงานอยู่ไร่คุณสิงห์พอดี
อ่
ใช
อืม่ก็เลยทำให้แบบได้เจอ
าเรื่องก็เป็นอย่างนี้
แต่เขาไม่บอกใครเลยว่าเขามาตามหาพ่อซึ่งจริงๆเป็นนารามหรือว่าพี่อู๋
กัน ใช่
ธนากร
ธนากรนะครับซึ่งเล่นเป็นในสิงห์ในเวอร์ชั่นที่แล้วด้วย
ใช่
ข่าวนี้ก็เลยกลาย
ครับ
มาเล่นเป็นนาราม
มาเป็นพ่อนางเอก
ครับผม
เออเอาสิเอาสิได้ข่าวว่าเออคุณหนูนาเนี่ยไปที่ไหนหัวหน้าตายหมดนะคะทุกอย่างพังพินาศหมด
ฮะ
ทุกอย่างพังพินาศหมดเลยค่ะ
ถูกต้อง
ใช่ไหม
เปลี่ยนงานบ่อยมากอย่างตอนแรก
เออเออ
ใช่
แบบไปทำไร่ก็ทำไร่เขาพังไปทำครัวก็ทำครัว
เออ
หัวไฟไหม้
เขาพัง
เออเออเฮ้ยเฮ้ยแต่คุณก็มีฉากกุ๊กกิ๊กโรแมนติก
เออ อันนี้เป็นฉากจบแล้วแบบว่า
นี่ฉากจบแล้วค่ะ
อะไรเดี๋ยว
แอบมาเจอกัน
อ่า
อะไรเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเฮ้ยนักกินทำไมแบบอะไรอะมีการหอมแก้ม
อะไรอย่างนี้ ตบยุงครับตบยุงแก้ม
ตบยุงด้วยจมูกเนี่ยเหรอคะโอ้ยอย่าย่าอย่าดูวันนี้นะคะเดี๋ยวขอร้องเลยค่ะคุณ
ครับผมใช่ฮะ อื ม
อืม
ฉากโรแมนติกเยอะไหมกุ๊กกิ๊ก
โรแมนติกเยอะมากแล้วก็ location ในฉากที่เป็นฉากโรแมนติกสวยมากๆ
สวยงามมาก
เห
อย่าง
ใช่
รอเหรอ
ที่เห็นอันนี้เป็นแค่
ค่ะ
เออเออ
กับแกล้มนะครับจริงๆแล้ว
เออเออ
กับแกล้ม
เราไปกันค่อนข้างหลายที่ตั้งแต่เรียกว่า
อ่า
คือเราทั่วเที่ยวไทยมาก
เหนือจดใต้
เหรอ
เที่ยวเที่ยวทั่วไทยไหมเที่ยวทั่ว
ใช่ เที่ยวทั่ว
เหรอ
ไทยเออ
ไทย
แล้วได้ข่าวเวลาถ้าสมมติฉากโรแมนติกปุ๊บถ้าสมมติมิวขัดเขินป้าแจ๋วจะเสียบเข้าทันทีอย่างเงี้ยเหรอ
จะเล่นแทนเลย
คือ คือมิวเล่นดีมิวเล่นดีอยู่แล้วนะแต่ว่าป้าแจ๋วบอกว่าไม่ใช่ต้องแบบนี้
ฮัลเหรอ อ๋อเหรอ เอ้า
ต้องแบบนี้
แล้วไง
นี่ดูชั้นอะไรอย่างนี้
เหรอ
ใช่
แล้วป้าแจ๋วก็เข้าคุกวงในคุณทันที
ครับผม
เหรอ
ครับคือ
ป้าแจ๋วทำนี้ตลอดเลยดูดิ
คือถ้าเป็นมิวซ้อมเออเนี่ยเนี่ยเนี่ย
เนี่ยอย่างอย่างเงี้ยกำลังสะดุดล้มใช่ไหมคะ
เออเออ
เนี่ยแล้วจับจับแรงมากเลยเห็นไหมอ่ะ
เออทำไมกระชากน้องไป
ใช่
เออกระชากแรงมากเลยผมว่าลำเอียง
อย่างนั้นล่ะคะป้า
อีกนิดนึงก็จะมาแทนแล้วนี่ไงนี่ไง
มากกว่าเนี่ยเนี่ย
เออแล้วก็เสียบ
มาแทนแล้ว
เนี่ยเห็นไหมเห็นไหมเห็นไหม
เขาแทน
<laughs> ไม่ใช่ต้องเป็นอย่างนี้มิวแล้วก็เข้าไป
เนี่ยเนี่ย
อ๋อ
แทน
โอ้ เออ
อ๋ออ๋อ
เอาแบบ
เออ
อย่างนี้
ดึงดึงดึง
เฮ้ยเออเออเออ
อ๋อตั้งนี้
อ๋อ
เออ
อ้า
อ๋อ
เนี่ยผมผมพยายามที่จะอยู่ห่างๆเอาไว้
ว
นะฮะ
เดี๋ยวเข้าใจคุณดูขืนตัวคุณดูขืนตัว
ใช่ครับ
อ๋อแต่ป้าแจ๋วก็จะเอาตัวเข้าแทรกคุณอย่างนี้เลย
ครับเป็นความพยายามของผู้สูงวัยคนหนึ่งนะฮะ
อ๋อ โถโถถือว่าทำบุญอนุโมทนา
ครับ
อ๋อ เป็นอย่างนี้
เนี่ยฮะไม่ยอมครับไม่ยอม
อ๋อไม่ยอมยังไม่ดีอีก
ไม่ดีครับอันนี้เราอันนี้ที่ไหนนะที่
อ่ากระชาก
อันนี้
ม่อน
ม่อน
ม่อนม่วน
ม่อนแจ่ม
ม่วน
อ่าม่อน
ม่อนม่วน
ม่อนม่วนค่ะ
ม่วนม่อนแจ่ม
ม่อนม่วน
เหนือ
ใช่ครับผม
เออเออโอ้ดี
แล้วมีคิวหนึ่งที่ฉุกละหุกมากต้องนั่งเครื่องออกจากกรุงเทพตีสี่เพื่อไปที่
อ่ะยังไง
ซากุระเมืองไทยที่
อ๋อที่พญาเสือโคร่งค่ะ
เชียงรายเหรอ
อ่า
เขาเรียกว่าพญาเสือโคร่งเป็นดอกเหมือนดอกซากุระเมืองไทยค่ะเป็นแบบ
เออเออสีชมพูสีชมพู
ใช่ใช่
ถนนที่ทั้งถนนเป็นสีชมพูหมดเลย
เออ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 
ครับ
แล้วจะบานเหมือนจะบานแค่แบบอาทิตย์เดียว
ใช่ก็เลยต้องรีบรีบยกกองกันไป
อ่า อ๋อคุณก็ต้องไปตรงนั้นดอกไม้บานคุณต้องไป
ใช่
นี่นี่คือการซ่อมหนวดเรื่อยๆนะครับ
ซ่อมหนวด
ซ่อมหนวด
เพราะเนื่องจากว่าผมไม่สามารถที่จะ
ใช่
ไว้หนวดไว้ได้ตลอด
ไว้หนวดได้ตลอดเวลานะครับผมก็ต้องมีการ
เพราะคุณต้องไปทำงานอื่นนู่นนี่บ้างใช่ไหม
ใช่มีการแซมอยู่ตลอดเวลาแล้ว
อันนี้ซ่อม
คุณก็ต้องมีการปักดำหนวดคุณตลอดเยอะเหรอ
ถูกต้องครับผม
เหรอเฮ้ยแต่มันเหมือนจริงมากเลยเนาะ
ใช่ครับแล้วก็มีบางฉากที่แบบเล่นเล่นกับมิวอยู่เงี้ยแบบ
แล้วไง
ต้องต้องโอบกันใช่ไหม
เออเออ
แล้วดึงออกมาไม่ได้เพราะว่าติดติดหนวด
ติดหนวด หนวดคุณไป
กาวติด
หนวด
อยู่ที่มิว
ใช่ฮะติดอยู่แบบว่าเส้นผมมิวอะไรเงี้ย
ได้เอ็นดู
คือหนวดเขาติดเป็นเส้นๆเลยค่ะพี่แม่
พอแต่ อ๋อเหรอ
จิ้มเป็นเส้นใช้เวลาสามชั่วโมงครับต่อ
ใช่
เหรอคุณก็นอนให้เขา
ครั้ง
ก็นอนปัก
ปักดำไป
ครับ
ปัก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 
เพลินๆเหรอโอ้โห
คือต้องตื่นก่อนนางเอกครับเรื่องนี้
ใช่เป็นเรื่องเดียวที่พระเอกแต่งหน้าก่อน
อ๋อ
ใช
โถ
ป่กติ
โถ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 มิวแล้วเรื่องแบบว่าบูเบอร์คุณต้องกับเขาด้วยไหม
เราหลบอย่างเดียวเลยค่ะเราก็วิ่งหนี
มี
เออเออ
ตามแบบตามพระเอกอะไรอย่างเงี้
เออเออเออ
อืม
ยผู้ชายเขาก็จะบู๊กันไปอะไรอย่างเงี้ย
เออ เออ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 อ้าวต้องดูนะคะคุณตามรักคืนใจสนุกสนานกันอย่างแน่นอนอันนี้ฉันให้คุณฝากละครกันได้เลยค่ะ
ครับ ครับผมเราสองคนก็ขอฝากตามรักคืนใจนะครับวันที่แปดธันวาคมนี้วันจันทร์ถึงศุกร์ครับผมขอ
ค่ะ ค่ะ
เออ
ต้อนรับปีใหม่ด้วยละครน่ารักน่ารักตามรักคืนใจครับ
อ่าโอเคน้องวิวล่ะ
ค่ะ ก็ฝากด้วยนะคะหนูนากับคุณสิงห์จะมามอบความสุขให้กับคุณผู้ชมอย่างแน่นอนค่ะเป็นละครกุ๊กกิ๊กน่ารักดูไปยิ้มไปค่ะ
อ่า ต้องดูนะคะคุณตามรักคืนใจนี่ไม่ได้เจอเขาตั้งนานเพราะฉะนั้นคุณจะต้องติดตามอย่างแน่นอนพรุ่งนี้คุณชวนยาย่าไปลอยกระทงที่ไหนนะ
ครับผม พรุ่งนี้เหรอครับทำงานครับ
ฮะ เฮ้ยอะไร
ครับ
ทำงานอะไร
ลอยลอยอยู่บ่อปลาคาร์ฟที่บ้านกับครอบครัวครับ
เอ้ย เหรอ
ครับ
อุ้ยวันเกิดยังกินข้าวกันพร้อมหน้าพร้อมตาครอบครัวเลยนะเอ็นดูชอบมากฉันนะดิฉันไม่ค่อยสนใจหรอกฉันก็ตามไปดูไอจีแม่ให้คุณโอ้ตายน่ารัก ดูไหม
คอยอัปเดตดูบ้างค่ะดูบ้าง
เออ
อ๋อ
แล้วคุณไป
หวานหวาน
แล้วคุณไปกับใครคุณไปกับใคร
ก็พรุ่งนี้ก็ทำงานเหมือนกันค่ะอ๋อนี่ไงทำงานด้วยกันพรุ่งนี้
อะไรอ่ะ
อ๋อใช่ใช่
เอาจริงหรือเปล่า
ใช่
พรุ่งนี้ไปอัดรายการ
เอาเหรอ
อืม
ครับสามแซ่บ
ใช่
เอาอาสามแซ่บเอาฉันก็ทำงานผู้โชว์สินะ เอาเหรอทำไมฉันไม่เห็นรู้เรื่องในเรื่องนี้เลยโอเคโอเคงั้นเราทำงานด้วยกัน
ครับ ครับผม
ค่ะ
อ่ะพรุ่งนี้ดิฉันลอยกระทงกับณเดชน์และน้องมิวโอเคกับสามแซ่บโอ้ตายแล้วว่าไม่สนุกเลยเอาโอเคค่ะคุณขอบคุณมากที่มาร่วมรายการ
ครับ ขอบคุณมากครับ
ขอบคุณมาก
นะคะ
ครับ
แล้ววันพฤหัสเจอคุณเซ็นปฏิทินได้
ค่ะ เจอกันแน่นอนใช่ค่ะ
อนุโมทนาในการบวชของคุณด้วยนะคะสาธุค่ะ
สาธุครับ
สาธุค่ะขอบคุณ
ขอบพระคุณมากค่ะ
ขอบคุณครับ
ค่ะ
เอาพวกเราลากันไปก่อนพบกับเมาส์มันบันเทิงได้ใหม่ในวันพรุ่งนี้นะคะสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ